เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับยูกิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เราก็จะมา solo rank กับซีซั่นใหม่นะครับโดยวันนี้เราจะมาเล่น Moren นะครับบอกเลยว่า buff มาแบบโหดจัดๆนะครับผม คือตอนนี้เนี่ย Moren เนี่ยมันท่าหนึ่งมันดูดเลือดได้สูงสุด 20% เลยนะครับคือถือว่าสูงมากๆแล้วก็ยิงแรงขึ้นด้วยนะครับ ท่า2ก็ cooldown เร็วขึ้นนะ ulti ก็ slow อะไรเยอะขึ้นนะครับ เล่นเป็นเซตประมาณนี้นะครับผมดาบทารอนดาบคี Morning Star ดาบแดงนะครับแล้วก็ rune ดูดเลือด 16 มานะครับแล้วก็พลังแฝงเป็นรวยเร็วแล้วก็พลังรองเป็นเพิ่มเลือดนะ ค่าเคี้ยวได้เลือดประมาณนี้นะครับ ซึ่ง Moren patch นี้เนี่ยพอเอา rune ดูดเลือด 16 มานะครับ แล้วก็บวกกับท่าหนึ่งมันตีแรงขึ้นแล้วก็ดูดเลือดมากขึ้นนะครับผม บอกเลยว่ายืนเลนอย่างแข็งนะครับแข็งโป๊กๆอย่างเงี้ยมาดิ มาดิครับมาดิยิงสู้ยิงสู้ไปดิ เราดูดเลือด 30% เอาดิครับผมมันจะเอากับผมจริงๆใช่ไหมมันจะเอากับกิจแบดบูดใช่ไหมมาดิ มาดิครับผมกิจแบดบัตได้ first blood ครับผมเอาอะไรก็เป็นเรื่องแล้วอย่างเงี้ย <laughs> เอาสุด มา ยิ่งยืนบนเลนได้นานแล้วก็ ยิ่งอึดนะครับเพราะว่า คือ Moren เซตนี้เนี่ยมันเป็นเซตที่แบบยืนเลนแข็งโป๊กเลยนะครับ <laughs> เอาดิเอาเดเพื่อนเรา CC สวยจัดครับผม ช่วงแรกๆอาจจะยิงไม่ค่อยแรงมากนะ Moren นะครับแต่พอ late game นี่บอกเลยว่ายิงไปเดี๋ยวไส้แตกนี่ครับผม <laughs> เฮ้ย มันเกี่ยวผมจริง มันเอาผมจริง มาดิเอาดินี่คือพลังของ Moren stack เต็มครับผม <laughs> เรียบร้อย แล้วก็ลืมบอกไปครับว่า buff มานี่ stack เขาเรียกว่าเพิ่มอึดมากขึ้นด้วยนะเพิ่มเกราะอะไรมากขึ้นนะครับแล้วก็ stack อยู่นาน มากขึ้นเป็น 2.5 วินะครับ ถือว่า เลี้ยง stack แบบง่ายไม่ไหวแล้วนะครับผม นี่ยิงต่อไปครับไม่งั้นป้อมเรายิงเราไส้แตกแน่นอน ไม่ไหวจริงๆเพื่อน ถ้ามีทารอนนี่ก็ ดูดเลือดแบบ เร็วมากนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆครับผมทารอนมาแล้วฮะ ตอนนี้ดูดเลือด 26% นะ ถ้าสมมติว่าถ้า1อัพเต็มเนี่ยมันจะเป็นดูดเลือด 20 นะครับก็จะเป็นทั้งหมด 46% นะครับผม เอาดิ นี่ โอ้โหมีแข็ง มันจับผม แต่ผมจะเอาครับผมอึดโคตรๆ <laughs> อึดไม่ไหวแล้ว <laughs> มา3 คิวครับ ผมว่าตีป้อมได้เลยเนี่ยอย่างนี้นะครับผม มา เดี๋ยว รอมีดาบคลินะครับ ไม่มีใครมา คือ patch เมื่อก่อนเนี่ย Moren มันอาจจะแบบว่าต้องออกดาบดูดเลือดนะครับแต่ patch นี้เนี่ยผมรู้สึกว่าดาบดูดเลือด ไม่ต้องออกก็ได้นะเพราะว่า มันได้ค่าดูดเลือดที่เยอะขึ้นจากท่าหนึ่งมาแล้วนะครับ ไปออกของมี damage มาก็ถือว่าเล่นง่ายขึ้นนะครับผมโอ้โหดู อ้าว ยีน่ามันลำฟิก โยกโอ้โหมันยังฟิกโยกมาตามจับผม ช่วยผมด้วย <laughs> ซิป ขอบคุณมากเพื่อนแล้วผมก็ลุยต่อมาดิโอ้โหมันมีฟิกว่ะ ยังไงครับจังหวะนี้ชุลมุน ชุลมุนจัดๆ
An enemy has been defeated.
เอาเลยครับผม ไม่ต้องมายุ่งกับผมครับผลักไปหนึ่งทีแตกครับผม
Your tower has been destroyed.
โอ้โห
An ally has been defeated.
ซิปตายว่ะเพื่อน ผมตีดูเลือดครับแป๊บเดียวเลือดเต็มครับผม
An enemy has been defeated.
เฮ้ยลิเลน่าอยู่ในหญ้าเพื่อน เฮ้ยไม่อยู่แล้ว น่าจะวาร์ปกลับไปแล้วนะครับ
Your team has destroyed a tower.
โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น Morning Star ต่อเลยนะครับผม แผ่นนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ออก Sting Sting นะผมรู้สึกว่า มันต้องเน้นยิงแรงๆไปเลยนะครับผม ถึงจะแบบว่า ยิงสะใจกว่านะครับ เล่นไหมเพื่อน รอซ้อนให้นะ เพื่อนเราไม่น่าจะเล่นครับ บูให้เพื่อน บูให้ มัน flicker ไปแล้วเอาจริงๆผมอยากได้แบบว่า ulti ท่าสองแล้ว stun นานๆเหมือน patch เก่าๆเลยนะครับ มันจะเล่นมันกว่านี้นะครับผม <laughs> ulti มันดูแบบว่าหลบง่ายไปนะ คือมีผลค่อนข้างน้อยนะ ulti ของ Moren นะครับ ต้องใช้แบบว่าจังหวะเป๊ะๆเลยถึงจะแบบว่าเห็นผลเต็มๆ
Your team has destroyed a tower.
ตรงกลางมีอารัมยังไงฮะ ต้องยิงแล้วไหมอย่างนี้ต้องยิงแล้วฮะต้องยิงแล้วเพื่อน แตกหนึ่งซิปยังรอด Morning Star มาแล้ว โอ้โหมันฟิก
An enemy has been defeated.
<laughs> ดูเลือดผมดิเพื่อนๆ คือเดี๋ยวพอมันแป๊บเดียวรถเนี่ยจะไปยิงคีป่าสองทีมันก็เต็มแล้วนะครับเลือด ต้องมีท่าหนึ่งยิงนะถึงจะเลือดเด้งรัวๆนะครับ โอเคมา stack นี่ยังเต็มอยู่นะครับ ต้องฝืนยิงนะเพื่อน อยากได้ป้อมนี้ฮะ ฟิกโยกไปหนึ่งทีครับผมไปละ <laughs> โกโดน shutdown ครับเดี๋ยวมันรวย <laughs> ไป ยิงไปเรื่อยครับผมเดี๋ยวประเดี๋ยวเลือดเต็มแน่นอน กดท่าหนึ่งยิงนี่ประเดี๋ยวเลือดก็เต็มนะฮะ เนี่ยเห็นไหม ยาหน้าทรายโมเลน <laughs> โอเคเลือดเต็มครับ กลับมาบู๊ได้ต่อได้เหมือนเดิม ชิ้นต่อมาเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นดาบแดงนะครับผม ตอนนี้ไม่น่ารอดแล้ว
An enemy has been defeated.
เลียวมะไปดักหญ้านู้น เล่นได้ไม่ได้เพื่อน โอ้โหเพื่อนเราเล่นแล้วฮะต้องเล่นแล้วอย่างนี้จังหวะนี้ผมต้องเล่น ต้องเล่นครับผมพลังดูดเลือด Moren แตก <laughs> เรียบร้อยครับ ยิงแรงโคตร ผมบอกเลยว่าถ้ามันไม่ออกตัดเลือดนี่ Moren เล่นสบายมากนะครับ แต่ Moren นี่แพ้นี่นะตัดเลือดนะครับผม โดนตัดเลือดทีนี้คือ เหงานะฮะ มา เล่นกับซิปครับผม อีกประมาณ600โกผมมีดาบแดง ยิงไส้แตกแน่นอนครับจังหวะนี้ <laughs> โอ้โหมันจับแล้วไปลุย ลุยครับผม ซิปกิ้งไปแล้วโอ้โหไม่ได้ว่ะเพื่อน แล้วนี่เรียบร้อยครับ legendary ไปแล้วฮะ แป๊บเดียวเลือดเต็มครับผม ตอนนี้คือดูดเลือดค่อนข้าง สูงสุดมากๆนะฮะ ถ้าสมมติว่าจะออกแบบ ดูดเลือดแรงๆเลยก็ดาบดูดเลือดไปนะหรือว่าจะเอา safe ๆก็ก่อเกิดนะครับชิ้นสุดท้าย โอ้โห อารัมมันจะจับผมไหมเนี่ย กลัวมันจับผมจัง อย่ามาจับครับผม <laughs> เอ้าซิปนะฮะโอ้โห เหงาเลยโดน shutdown โอ้โหโดนเอนโซเกี่ยวเฉย ผมว่าไฟหน้าต้องจบแล้วนะฮะไม่งั้นนี่ มันจะมีคำว่าแรงไทยไฟเดียวเกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆ <laughs> มันมาแล้วฮะมันมาแล้ว มันมาแล้วฮะ โอ้โหไอลิเลีย มันจะอะไรขนาดนั้นนะเพื่อน กีบเข้ามา <laughs> อันตีดูกิ้งก้องมากเลย รู้สึกว่าเหมือนจะมีกลิ่นนะครับ ดีน่านี่1-1น่าจะไหวอยู่นะ แต่กลัวโดนซ้อนนะครับ ไม่เอาเดี๋ยวฮะ ชิ้นสุดท้ายผมว่าเป็นก่อเกิดดีกว่า คือรู้สึกว่าถ้าแพ้ไฟนี้น่าจะแพ้เลยนะครับ อ้าว เกี่ยวสวยเฉย เกี่ยวสวยเฉย <laughs> โอเค 11 คิว ผมว่ายังไงรอบนี้น่าจะจบนะ ผมน่าจะเน้นบ้านรัวๆแล้วนะฮะเพื่อนๆ <laughs> ไม่งั้นนี่น่าจะมีกลิ่นแพ้นะครับ ลิเลียมาแล้ว ลิเลียเข้าเรียบร้อยครับผมมันเริ่มแรงว่ะลิเลียโอ้โห ขอ creep ดูดเลือดหน่อยเพื่อน ไม่มี creep เลย ต้องตีแล้วฮะ ดูดเลือดหน่อยเพื่อนอัดตีบ้านไป เรียบร้อยครับผม ก็ถือว่า patch นี้เนี่ย buff มาก็ค่อนข้างเล่นง่ายเลยครับ คือทุก skill ใช้ mana น้อยลงด้วยแล้วก็ ดูดเลือดแรงขึ้นยืนเลนนี่แข็งโป๊กเลยนะสำหรับ Moren นะครับถ้าแบบไม่โดนไดป้อมแบบ3ตัวขึ้นนี่ยังไง Moren ก็ยืนเลนสบายนะครับ อ่ะขึ้นคอนเลย ได้บัตรดาวฟรีมาหนึ่งอัน <laughs> ก็ถือว่า Moren เล่นได้นะ patch นี้นะครับค่อนข้างโอเคเลยนะครับแล้วก็ยืนเลนแข็งมากๆนะครับผมดูดเลือดอะไรนี่แรงโคตรๆนะครับก็ไปลองดูกันได้นะสำหรับ Moren นะครับ ยังไงก็ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายฮะสวัสดีครับ